องหนึ่ง
ครับเพื่อนๆพบกับผมในช่องวิทยาบ้าพลังครับเย้ยวันนี้พี่วิทย์มาอยู่ที่ร้านเล็กผมครับข้าวต้มปลาที่มีเออเขาเรียกอะไรนะปลาดิบปลาไทยนะครับ เพื่อนๆสนใจมาตามมามาโดนที่นี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่วิทย์จะลงรายละเอียดไว้ ตอนนี้พี่วิทย์มี challenge ที่เรียกว่าวัดพลังกับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ประมาณกี่ทุ่มแล้วจะสี่ทุ่มแล้วเดี๋ยวพี่วิทย์จะขอสองต่อหนึ่งครับมางัดกับพี่วิทย์ดูว่าใครจะชนะใครจะแพ้เดี๋ยวคอยติดตามครับว่าพี่วิทย์จะงัดใคร เออมา เจอกัน
เอานี่ก่อนเลยขอสองมือ
สองหนึ่ง
อ่านี่เหยื่อรายแรกของพี่วิทย์ครับมาแล้ว ชื่ออะไรนะครับเนี่ย
ชื่อเอครับผมเป็น
เอเจ้าของร้านนั่นเอง
เจ้าของร้าน พี่ผมไม่ไหวจริงๆ
มาเลยสองมือ
ขอสองขอสองคน
อ่า มาสองคนก็ได้ครับ
ไม่
มึงมานี่มึงมานี่มานี่มานี่
สองมือสองคนมา
นี่ไงนี่ไงนี่ไงขอขอลูกน้อง เรามีลูกน้องเราขอลูกน้องช่วย
มาเลยมาเลยมาเลยอ่าโอ้โหลูกน้องลำปักเลยอ่ะ
ยืนข้างหลังพี่ยืนข้างหลังพี่ เฮ้ยเอาเอาตัวบางๆมาน้ำหนักจะได้ไม่เกินพี่ น้ำหนักจะได้ไม่เกินพี่
ไปมา
มันต้องยังไงวะ
มามา
เดี๋ยวมืออีกมือนึงดิ
มา
เดี๋ยว
มา
เฮ้ยจับโต๊ะคนเดียวรู้รู้สึกโต๊ะมันจะดิ้น
ติดติดกันนะ ติดกันนะคุณอย่าโกงนะ
เอาพี่ยงนับ
คุณอย่าโกงนะ
ไม่ มึงเอามือมาจับดิ เดี๋ยวก่อน พี่ยันโต๊ะให้ก่อน เออ
มึงทำอะไรมึงเนี่ย กรรมการเขาต้องทำอย่างนี้
ไม่เดี๋ยวโต๊ะมันวิ่งไงเออ
อ่ะ
มา
หนึ่งสองไป ไอ้เหี้ยโต๊ะจะพังแล้วโต๊ะจะพังแล้วโต๊ะจะพังแล้ว
เดี๋ยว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 ผมว่าไม่สูสี ผมเจอคู่แข่งแล้ว คุณลุงครับว่างไหมครับคุณลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่
คุณลุงสักหน่อยไหมคุณลุงออกกำลังกาย
มาเลยมาโอ๊ตมาเลยสูสีเลยมา
เอาแบบ อีตาโอ๊ตอีตาโอ๊ต
เฮียแขนจะหลุดอ่ะ
คุณดู
มา
คุณดูมือเขาก่อน
มา
เนี่ย
นี่
เกิดไวอ่าดูนี่เกิดไวอีกหน่อยนี่บังระจันไม่แตกนะนี่บังระจันไม่แตกนะ
มามาโอ๊ตมา
เมื่อกี้เขางัดไปแล้ว
เออ ไม่มีแรงแล้วเนี่ย
ไปแล้ว ไม่มีแรงแล้ว
แล้วผมอื้ออื้อผิดท่าหน่อยปุ๊บตรงนี้สนคราวนี้ก็เดินไม่ได้อีกทีนี้
ไอ้ผมเหรอ
สองคนสองคน
คุณนี่
มา
มือหักอยู่
โอ้โห
เอาดิเอาดิเร็วมาโอ๊ต
มาเลย
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
เร็ว
กูกับตาผมว่าก๊อต
เดี๋ยวนะ
ไปก๊อตพลัง พลังขนมเบื้องเรา
เอาพี่ยงนับ
เอา
ไอ้เหี้ยแค่จับแค่นี้ก็รู้แล้วอะว่าไปไม่ได้
เออเอายังนะหนึ่งสองไป
ไอ้ขนมเบื้อง ขนมเบื้อง ขนมเบื้องโอ้ยขนมเบื้อง ขนมเบื้องไอ้
ยืนแล้วยืนแล้ว
เอาแล้ว
โอ้โหต้านทนนานล้าสุดยอดเหนื่อยมากเหนื่อยมาก มันมันโอ้ยเลยครับพี่น้อง
เป็นเพราะน้ำหนักตัวใช่ไหมครับ
ลาเขาเขาลาลาได้นาน
อ๋อ
เออ มันออกแรงต้านนานอยู่
พี่พี่บางอยากลอง
พี่บังอยากลอง
มามามา
ผมไม่จูนผมไม่จูน เป็นมือซ้าย
ขอซ้ายนะขอซ้ายขวาล้า
แล้วแล้วเปลี่ยนเป็นอีกข้างหนึ่งไหมพี่วิทย์
อ่าเปลี่ยนเป็นซ้าย
เอานั่งเลย warm ก่อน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 
โอ้ย
ขายของกูด้วยนะ
มาขวาซ้าย โอ้โหขวาด้วย
เอาไม่เอาข้างซ้ายเหรอ
เอาข้างซ้ายไหม
เอาข้างซ้ายไหมพี่
ขวาก็ได้มา
ข้างซ้ายไหม
อย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
เอาพี่ยงพี่ยง
ไปนะหนึ่งสองไปครับ
มันยังมันยังยืด อยากยืดอยากยืดพ่อมึง
เกียร์ห้าเกียร์ห้า
โอ้โห ไอสัตว์
ไปดิไป โอ้ยชนะชนะ
โอ้ไม่ไหวแล้วห้อยแล้ว โอ้แขนแขนที่วิทย์ล้า
ผู้หญิงได้แล้ว
โอ้โห สุดยอด
ไปไปแล้ว
นี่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 แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนแชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน
มันมันมันเพื่อนอันนี้พี่วิทย์ออกแรงจริงแล้วก็เป็นการแพ้ที่มันมากครับสนุกดี เดี๋ยวฝากติดตามคอนเทนต์ต่อไปครับ รับรองดูเดือดเลือดพล่าน ก่อนจากไปก็ขอฝากช่องพี่จูน พี่จูนมาเลยพี่จูนแล้วก็
เบจูนะครับฝากช่อง
ครับผมอีกที่จูนะ ไม่ไหวแล้ว ไปนู่น
ไปแล้วครับยังไงก็ติดตามพี่วิทย์ไว้ด้วยครับคอนเทนต์ต่อๆไปเป็นอะไร ช่องในวิทยาบ้าพลังเว้ย
สามสองหนึ่ง
พี่ตอบว่าขับแท็กซี่อะไรมา
โอเคครับมาสามสองหนึ่งพี่วิทย์ครับออกกำลังกายมากี่ปีแล้วครับ
สิบปีแล้วครับ
เอาแล้วพี่อะ
ผมขับแท็กซี่มาสิบปีครับ
เอาพี่จูนอะ
พี่พลาดหลังมา 25 ปีฮะ
เออเอาพี่โอ๊ตอะพี่โอ๊ตอะ
อะไรนะ
ทำอะไรมาก่อนครับ
โอ้โหแดกมากี่ปีแล้วเนี่ย แดกมาสิบปี
ลุงงี้กูไม่ออกกำลังกายดีกว่าขับแท็กซี่ดีกว่าไอ้ห่า